ครับ สวัสดีครับผมก็มา เจอกันในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลาบ่ายสองนะอย่าลืมนะเรามานัดมีนัดกันเจอในรายการฟันหุ้นนะครับ ที่ก็จะ นำหุ้นน่าสนใจนะครับ มา เช็คข้อมูลนะครับกับแขกรับเชิญที่เป็นนักวิเคราะห์นะครับ ดูแลหุ้นตัวนั้นอยู่นะครับ เพื่อ คาดการณ์แนวโน้มภาพผลการทำงานเป็นยังไงนะครับประเด็นสำคัญต่างๆมีอะไรบ้างไหมนะครับ เราจะได้รู้แล้วก็ นำข้อมูลนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็หุ้น ที่ออกมาส่วนใหญ่ก็เป็นภาพเทคนิคที่แบบเริ่มดีอย่างเงี้ยเป็นโอกาสให้กับทุกท่านนะครับ ที่ จะเป็นจุดที่ลองพิจารณาดูนะครับ หรือว่าแชร์เก็บไว้ย้อนหลังก็ได้นะครับ เพื่อ ดูทบทวนอีกทีหนึ่งแชร์เพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆก็ดีนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับรายการของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นตัวในกลุ่มโรงพยาบาลนะอืมนะครับ ก็ เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เห็นแบบ ราคามันก็แบบ อยู่ตรงเนี้ยมาโอ้โหนานแล้วแบบเมื่อวานมีแรงขาย ออกมาเล็กน้อย วันนี้เริ่มฟื้นละ ก็มาเช็คข้อมูลกับกิฟว่ามันมีอะไรประเด็นอะไรที่แบบเราแบบกังวลหรือว่าทำไมราคามันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย และทิศทางผลการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็พบกับน้องกิฟได้เลยครับ สวัสดีกิฟครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ
ครับ เป็นยังไงกิฟ BDMS มันมีอะไรที่เป็นปัจจัยลบที่เราแบบ ไม่รู้หรือเปล่า หรือว่าทำไมราคามันแบบเมื่อวานมีแบบแรงขายออกมาแบบก็ลง ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ก็พอสมควรเหมือนกัน เออ อะไรน่ากังวลไหมกิฟประเด็น
คือถ้าในมุมมองของกิฟนะคะ ราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาจะมีการเอ่อเหมือนกับชะลอตัวลงนะคะ มีการปรับตัวลงนะคะ พี่หยองเราก็มองว่าเป็นเรื่องของตัว market sentiment ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในมุมของ BDMS เองเนี่ยราคาหุ้นที่ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาค่อนข้างแข็งเนาะ ถูกไหมคะก็ outperform ตลาดไปนะคะ
อืมอืม
จะมีการเรื่องของการ take profit บ้าง แต่ถ้ามาดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานค่ะพี่หยองก็ยังมองว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับผลประกอบการที่จะออกมาในไตรมาสที่สามนี้นะคะพี่หยองเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองว่าได้ภาพของ รายได้จากคนไข้ไทยคนไข้ต่างชาติที่มีการฟื้นตัวดีเนี่ยประกอบกับในเรื่องของต้นทุนต่างๆที่ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นแต่เขาก็สามารถจะส่งผ่านราคาได้ค่ะพี่หยองมันทำให้
อืมอืม
ภาพของไตรมาสที่สามเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เห็นกำไรฟื้นได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ค่ะพี่หยอง
อืมนะครับเอ่อแล้วผู้ป่วยต่างชาติเป็นไงกิฟ ดีขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่าแบบเออไปถึงแนวโน้มไตรมาสสี่ก็ได้ครับเป็นยังไงอย่างเงี้ยกิฟ
คือโดยโมเมนตัมแล้วนะคะพี่หยองมันก็จะล้อไปกับภาพของการเปิดประเทศของบ้านเราเนอะถูกไหมคะมีความสุขสบายในการที่จะเดินทางเข้ามาได้มากขึ้นนะคะเราได้มีการอัปเดตกับทางบริษัทด้วยค่ะซึ่งภาพของการให้บริการคนไข้ต่างชาติของเขาเองเนี่ยก็เป็นไปทางนั้นคือมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ
อืมอืม อืมอืม
อย่างไตรมาสที่สามเนี่ยก็คิดว่าน่าที่จะดีขึ้นจากตอนไตรมาสที่สองด้วยเพราะว่าเราเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบก็ตั้งช่วงตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาถูกไหมคะพี่หยอง
อืมอืมอืม ครับ
และถ้าดูในแง่ของตัว forward booking ต่างๆที่มีการทำนัดล่วงหน้าเข้ามาแบบนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ก็น่าที่จะได้เห็นภาพของไตรมาสที่สี่เนี่ยดีต่อเนื่องนะคะคือบริษัทเนี่ยเขาตั้งเป้าค่ะว่าถ้าเราดูในแง่ของตัวรายได้จากคนไข้ต่างชาตินะคะพี่หยองในไตรมาสที่สองที่เป็นตัวเลขจริงเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะอยู่ประมาณสัก
อืมอืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ pre-covid level
อืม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 ครับ
พอมาไตรมาสที่สามเนี่ยก็โดนโมเมนตัมเนี่ยน่าจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ pre-covid level เออมันดีขึ้นเนาะ
อืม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 
ไตรมาสที่สี่บริษัทตั้งเป้าว่าน่าจะกลับไปเท่า pre-covid level ได้ค่ะ ก็เลยตอบพี่อ๋องว่าโดยโมเมนตัมอ่ะมันดีต่อเนื่องนะคะไตรมาสสามดีกว่าไตรมาสสองและไตรมาสสี่ดีต่อเนื่องจากไตรมาสสามค่ะ
อืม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  อืมนะครับเออทำไมโอ้โหแบบราคามันดูเหมือนมันแบบ laggard เมื่อเทียบกับ บี เอช จังเลยอะกิบอืม บี เอช โอ้โหมันปรับตัวขึ้น
คือต้อง
โดดเด่นมากเลย
คือต้องบอกว่าในแง่ของเมื่อกี้เราคุยกันว่าภาพของการฟื้นตัวของคนไข้ต่างชาติมันค่อนข้างชัดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วในตัวของ
อืม อืม อืมอืมอืม
บี เอช เองเนี่ยเขาก็มีสัดส่วนของรายได้จากคนไข้ต่างชาติมากกว่าคือประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ในขณะที่ BDMS เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่หยอง
อืมอืมอืม
แต่จุดเนี้ยกิ๊กก็มองว่าน่าสนใจนะเพราะ บี เอช มันขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะเยอะกว่าแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
BDMS ก็ได้รับประโยชน์จากรายได้จากคนไข้ต่างชาติที่ฟื้นตัวเหมือนกันและราคาหุ้นยังคง laggard มากกว่าค่ะ
อืมครับเอ่อมาถึง คิว สี่ เป็นไงคือ คิว สาม เนี่ยก็โอเคที่บอกเติบโต คิว ออน คิว year on year ใช่ไหม คิว สี่ ปกติมันมาเป็น high season ช่วงไหนช่วงช่วงไตรมาสสามป่ะอืมแล้วก็แบบสี่เริ่ม drop ไหมหรือทิศทางเป็นยังไงกิฟ
ภาพของกำไรในไตรมาสที่สี่นะคะพี่หยองประเมินเบื้องต้นตอนนี้เนาะการเติบโตเยอะ
อืมอืม
เราเชื่อว่าได้เห็นแน่นอนนะคะแต่ว่า
อืมอืมอืม
คิวออนคิว เนี่ยกิ๊กก็เหมือนกับ อาจจะ conservative ไว้หน่อยนะคะเพราะว่าเราประเมินว่าน่าจะ
อืมอืมอืม
soft ลง Q on Q นะคะพี่หยองเพราะว่าปกติช่วงสิ้นปีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บริษัทก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย adjustment ประจำปีอะไรเข้ามาเพราะฉะนั้นในมุมของกำไรเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงเล็กน้อย Q on Q ค่ะแต่ year on year เนี่ยน่าจะเห็นโมเมนตัมการโตที่ค่อนข้างดีต่อเนื่อง
อืม อืมอืม อืมครับส่วนไอ้ประเด็นอะไรนะที่เรื่อง Wellness Center อันเนี้ยเป็นยังไงบ้างความคืบหน้ามีอัปเดตไหมกิฟหรือว่าก็อยู่ในแผนเหมือนเดิม
อืม อันนี้ยังอยู่ในแผนเช่นเดิมนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวของเขาเนาะอย่างที่เราเคยมาเล่าให้ฟังไปว่าเขาประกาศออกมาแล้วเนี่ยระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยก็จะประมาณสัก
อืมอืมอืมครับ
หกถึงเจ็ด ปี
อืม
ก่อนที่จะเริ่มเปิดดำเนินการนะคะ
อืม
ในแง่ของความคืบหน้าตรงนี้เนี่ยต้องบอกบอกว่าอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากขึ้นจากที่เขาเคยเขาเขาได้ประกาศมาก่อนหน้านะคะพี่อ๋องแต่ว่า
อืม
เราเคยไปคุยกับทางบริษัทมาภาพของธุรกิจที่ไม่ใช่โรงไม่ใช่การรักษาพยาบาลหรือเรียกว่า non hospital เนี่ย
อืม
มันจะมีความสำคัญมากขึ้นค่ะพี่หยอง เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันประมาณสักเอ่อ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมนะคะ แต่ในเมื่อโปรเจกต์ wellness อะไรต่างๆ มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยสัดส่วนรายได้ที่เป็น non hospital เนี่ยทางบริษัทเขาก็ตั้งเป้าว่าน่าจะเพิ่มขึ้นไปได้แต่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมในอนาคต คือเราจะบอกบอกว่ามันเป็นส่วนที่มาช่วยเพิ่มการเติบโตในอนาคตสำหรับธุรกิจ wellness
อืมอืมแล้วมันมีมีประเด็นแบบต้องกังวลไหมเรื่องแบบเอ่อแบบเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องหาเงินทุนมาอย่างเงี้ยอืมกระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย
คือโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกบอกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดเท่าที่ BDMS เขาเคยลงทุนมาเลยนะคะพี่อ๋องด้วยเม็ดเงินลงทุนกว่า
อืม
สองหมื่น ล้านบาท แน่นอนว่ามันจะเป็นประเด็นกังวลที่พี่อ๋องถามมาเนอะว่าเออเงินพอไหม
อืม
ฐานะหนี้เป็นยังไง ต้องบอกบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นกังวลสำหรับ BDMS นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของฐานเงินทุนค่อนข้างแข็งแกร่ง ดี อี ต่ำมากค่ะพี่อ๋องประมาณ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้นเอง
อืม
น้อยมากๆนะคะ ยังมี room ในการก่อหนี้ขึ้นค่อนข้างได้ได้เยอะอยู่นะคะ และโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่น่าที่จะเป็นประเด็นมากดดันในเรื่องของตัวฐานะทางการเงินของ BDMS ค่ะ
อืมนะครับอ่ามาถึงตัวตัวภาพในปีหน้าบ้าง ปีนี้ก็คือที่เราคาดก็คือจะทำทำทำ high ใหม่ในเรื่องของตัวภาพผลการทำงานใช่ไหมครับอืมแล้วปีหน้าทิศทางเป็นไงบ้างหรือว่าเขาจะมุ่งเน้นไปทางไหนในแบบอ่าตัวภาพกลยุทธ์ต่อไปของบริษัทในเงี้ยกิฟ
ปีหน้านะคะพี่หยองเรายังประเมินค่ะว่าในแง่ของแนวโน้มกำไรน่าจะโตได้ต่อเนื่องนะคะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จากปีนี้นะคะ
ครับ
หลักๆแล้วก็จะมาจากเรื่องของ organic growth ด้วยนะคะพี่หยองที่ก็เป็นไปตามความต้องการรักษาพยาบาลที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่กิ๊บมองว่าน่าสนใจก็จะเป็นในเรื่องของการมุ่งเน้นไปในการให้บริการที่เป็นอะไรที่เฉพาะทางมากขึ้น อย่างเช่นการตั้งศูนย์วิจัยทางด้านยีนขึ้นมานะคะเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโตในอนาคตนะคะและในส่วนของธุรกิจหลักอย่างธุรกิจโรงพยาบาลเองก็มีแผนที่จะเพิ่มเตียงเหมือนกันนะคะพี่หยองก็ถ้าเราดูแผนระยะยาวของเขาถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะมีการเพิ่มจำนวนเตียงมาประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ จากในวันนี้เนี่ยที่มีเตียงประมาณสัก แปดพัน เตียงก็จะขึ้นเป็น เก้าพัน เตียงค่ะ
อืมนะครับแล้วอย่างอย่างอย่าง supply อย่างเงี้ยที่แบบเหมือนกิ๊บบอกเป็น concern อะไรเงี้ยมันอ่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นไงบ้างกิ๊บอืม
คือต้องบอกบอกว่าในแง่ของการเปิดใหม่ของโรงพยาบาลใหม่ก็จะยังคงเข้ามามีต่อเนื่องในตลาดนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะเป็นจุดที่อาจจะต้องมีการพิจารณาดูดูด้วยสำหรับโรงพยาบาลก็คือว่าในแง่ของการรักษาบุคลากรเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอันนี้คือจุดสำคัญเนาะสำหรับโรงพยาบาลนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมครับ
BDMS เองเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการรักษาบุคลากรต่างๆนะคะพี่หยองและถ้าเราดูเนี่ยเหมือนกับในมุมของ ทีมพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาก็มีการดูแลโดยล่าสุดเองเขาก็มีการปรับในเรื่องของตัว compensation หรือเงินค่าจ้างขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของพวก cost of living ต่างๆที่มันมีปรับการปรับขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นการเหมือนกับก็เป็นการสร้างความแข็งแกร่งของฐานพนักงานของทางโรงพยาบาลเอาไว้ด้วยนะคะพี่อ๋อ
อืมอืมอืมนะครับ อ่า ในส่วนของตัวปัจจัยนะครับที่ตอนนี้ต้องต้อง concern มีอะไรบ้างไหมกิฟอืมในภาพถัดไปอย่างเงี้ย
ถ้าภาพถัดไปเอาในระยะสั้นก่อนนะคะเรายังเชื่อว่าประเด็นบวกมีมากกว่าประเด็นลบเนาะก็คือในเรื่องของตัวการฟื้นของรายได้จากคนไข้ต่างชาตินะคะมองไปข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เราต้องติดตามสำหรับอุตสาหกรรมโรงพยาบาลก็จะเป็นเรื่องของสภาพของ
อืมอืมครับ
ภาวะของการแข่งขันในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ภาวะทุกอย่างกลับมาปกติแล้วนะคะพี่หยองรวมถึงในเรื่องของการขาดแคลน
อืมอืม
บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงอาจจะมีประเด็นเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบต่างๆขึ้นมาด้วยอย่างเช่นในเรื่องของการควบคุม ราคายาหรือว่าราคาค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืมนะครับอ่ามาถึงสั้นๆบ้างอย่างนี้แบบเหมือนแบบ เอองบมันมีโอกาสแบบต่ำกว่าคาดไหมกิฟเห็นแบบราคามันแบบ เหมือนแบบลงแต่ว่าตลาดมอง คิว สาม เติบโต คิว คิว เยอะๆแต่มันมีโอกาสแบบอาจจะแบบต่ำกว่าที่ตลาดคาดปะ มีความเสี่ยงไหมกิฟอืม
ถ้าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าตลาดประเมินเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูโดนโมเมนตัมเราเนี่ยเรายังเชื่อค่ะว่าโอกาสที่จะเติบโตทั้ง
อืมอืมอืม อืม
year on year และ Q on Q เนี่ย
อืม อืมอืม
มีค่อนข้างมากระดับหนึ่งด้วยด้วยปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาอย่างเรื่องของการเพิ่มขึ้นของจำนวนคนไข้ต่างชาตินะคะพี่หยองการควบคุมต้นทุนที่ทำได้ค่อนข้างดี
อืมอืม อืมอืม อืม
ก็ก็ยังเชื่อค่ะว่าในแง่ของการเติบโตของกำไรเนี่ย
อืมอืม
น่าจะได้เห็นบวกทั้ง year on year และ Q on Q ในไตรมาสที่สามค่ะ
อ่า อย่างอย่างอย่างของเราเงี้ยถ้าเทียบตลาดมันมันมากหรือน้อยกว่ากว่า consensus นะกิฟอืม
เราประเมินว่าน่าจะค่อนข้าง in line กับตลาดนะคะพี่หยองก็คือภาพของกำไรก็คือปีนี้กลับมาอยู่เหนือ
อ๋ออืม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 ครับ
pre-covid level ได้ค่ะ
อืมอืมนะก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวโรงพยาบาลกรุงเทพก็ยังอยู่ lag มากเลยเมื่อเทียบกับ บี เอช นะครับแต่ว่าภาพทิศทางผลการทำงานก็ยังยังดูดีอยู่นะฮะสุดท้าย Fair Price เราให้เท่าไหร่ครับกิฟตัวนี้ BDMS
ราคาเป้าหมายเราให้ไว้ที่ สามสิบเอ็ด บาทค่ะพี่อ๋อง
อืมอืมอืมครับ โอเค ก็มันอาจจะเป็นแบบเหมือนแบบใกล้ราคาเป้าหมายเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ลงมาแบบจนแบบเหมือนแบบเออกลับมามี upside อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องกิฟมากนะครับ ขอบคุณครับกิฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
นะ ก็เป็น BDMS นะครับ ก็ เหมือนราคามันแบบก็ลงมาเหมือนกันนะ เออ เมื่อวานเนี่ย คือหลังจากที่มันแบบ เหมือนมันไม่ทะลุ สามสิบ บาทสักทีหนึ่งอะนะครับ เมื่อวานก็มีแรงขาย แต่ว่า อ่า วันนี้ก็เหมือนก็เริ่มแบบฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เออ นะครับ เอ่อ เริ่มฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง บวกแบบ คิว สาม งบ คิว สาม ก็ยังดี ราคาก็ยังดู laggard เมื่อเทียบกับ บี เอช มากเลยเนี่ย ที่แบบมัน โอ้โห ปรับตัวขึ้น อย่างต่อเนื่องเลยอะนะครับ อืม BDMS ก็จะขึ้นช้ากว่า แต่ทิศทางผลการทำงานก็ดี แล้วก็ ฐานะการเงินอะไรก็ ก็แข็งแกร่งนะครับ รองรับภาพของการลงทุนในระยะกลางยาวได้นะครับ ปีหน้า earning ก็เติบโตต่อ ที่มันอาจจะแบบตื้อๆ เพราะว่ามันใกล้ fair price สามสิบเอ็ด บาทแล้วด้วยเหมือนกัน แต่เนี้ยเริ่มลงมาละ แถวประมาณสัก ยี่สิบแปด บาทเนี่ย ก็ลองดู อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เชื่อว่ายังมองเป็นโอกาสในการซื้ออยู่เนี่ย แถวประมาณโซนสีม่วงเนี่ยนะครับ เป็นแนวรับละ ลงมาแล้วก็เริ่มทรงตัวเหมือนพลิกกลับไปทีนึงสักประมาณ ยี่สิบแปด บาทอ่ะ อืม นะครับ ก็เป็นจุดในการทยอยสะสม แล้วก็ แนวสักประมาณ ตอนนี้มันถ้ามันทะลุ สามสิบ บาทได้อ่ะ จะเห็นภาพแบบการแตะดับ เพราะว่า สามสิบ บาทมันเป็นแนวต้านที่แบบ ขึ้นมาหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ผ่านได้ก็ลุ้นถัดไปที่ fair price ที่กิฟให้ไว้นะ สามสิบเอ็ด บาท หรือมากกว่านั้นก็คือโซนสักประมาณ อ่า สามสิบสอง สามสิบสาม ทีละบาทหนึ่งอะนะครับ ไม่ง่ายจากเนี้ยคือทีละบาทแล้วกัน สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม เออ ลองดูนะ สำหรับ BDMS ก็ลงมาที่ ที่แนวรับละ ทิศทางผลการงานก็ยัง ยังดีอยู่นะครับ โอเค ก็เป็นภาพในวันนี้นะครับ ที่เรานำมาให้กับทุกท่านมาเช็คข้อมูลก็ เอ่อ มันก็ไม่ได้ปัจจัยลบอะไรนะ อาจจะแบบ คือถ้าอย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องของงบนะ ที่แบบอาจจะมีความเสี่ยงว่าแบบ มันต่ำกว่าคาดหรือเปล่า ราคาเหมือนมีแรงขายลงมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบ โดยรวมแล้วก็ยังเติบโตได้นะ คิว วัน คิว year on year อย่างเงี้ย อืม ก็ อ่า ถ้า เกิดจะเล่นก็ลองดูแถวประมาณ โซน ยี่สิบแปด บาทละกัน แล้วก็ด้านบนมี สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพชึ่งชึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ก็แนวเนี้ย ยี่สิบแปด บาท ด้านบนแถวราคาสักประมาณ สามสิบ ก่อนผ่านได้ดี ก็จะเป็นถัดไปแนวต้าน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ทีละบาทหนึ่งนะครับ โอเค ระยะสั้นก็งบ คิว สาม เติบโตทั้ง year on year Q on Q ปีนี้ทำจุดสูงใหม่ด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ คนที่ตามรับฟังรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ